สวัสดีครับ เพื่อนๆ Cafe Lion HD ทุกท่านนะครับ ภาพนี้คือภาพที่ดูดีนะครับ ภาพที่ เพื่อนสมาชิกนะครับ คุณอานนท์นะครับ แล้วก็คุณสิริพัฒน์พัฒนพิบูลชัย คุณอรวรรณสุขสมบุญนะครับ แล้วก็คุณแม่ยุพากิรติพานิชนะครับ ที่ช่วยงานเกี่ยวกับการบริจาค โครงการช่วยเหลือยามยากมานะครับ นี่นะครับมีทั้งน้ำมีทั้ง ข้าวสารนะครับที่จะเก็บไว้บริจาคนะครับในแต่ละจุดของ เราที่เราทำไว้นะครับ อยู่ในตัวเมืองสุรินทร์ตรงข้าม ปั๊มปตทโรบินสันนะครับจุดหนึ่งแล้วก็มาตรง Cafe Lion ที่อยู่สายสุรินทร์ปราสาทกม 17.1 นะครับ ส่วนในเรื่องของอำเภอปราสาทก็ต้องดูนะครับต้องเตรียมโอ่งมังกรไปเลยนะครับตรงนั้นเพราะว่าเป็นจุดของธนาคารอาจจะเป็นคนมองถ้าใส่ถังดำจะมองเป็นถังขยะไปนะครับก็ต้องไปเตรียมการกันอีกที่หนึ่ง นะครับ ก็ขอบคุณแล้วก็ร่วมอนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ผมกล่าวมานะครับ ก็สนใจซื้อข้าวสารนะครับ add ไลน์ ID ไลน์มาได้นะครับ GEAT 0809นะครับ ถ้าสนใจเกี่ยวกับข้าวสารของชาวนาเกี่ยวกับโครงการพาชาวนาขายข้าวนะครับก็มีอยู่ในจุดตรงนี้นะครับ ในส่วนของ Cafe Lion ก็รายได้มาจากการขายกาแฟนะครับ ท่านใดที่สนใจเกี่ยวกับกาแฟดริปนะฮะก็ add ไลน์มาได้นะครับกาแฟดริป นะครับตก ซอง15 บาทนะครับต่อ1แก้ว ในส่วนของท้ายคลิปนะครับเป็นชุดงานของทีวีที่มาถ่ายทำเกี่ยวกับโครงการช่วยเหลือยามยากนะครับเดี๋ยวเราเอามาให้ท่านได้ชมในรูปแบบของ YouTube นะครับ
เดือดร้อนเกี่ยวกับ เงินไม่พอกินพอใช้ มาตักเอาไปทานหรือว่าเอาเงินก้อนนั้นที่เหลืออยู่นะเอาไปซื้อกับข้าวกับปลากินกัน ใช่ครับ
แล้ว10 กว่านี้ก็โอเคแล้ว
คุณก็ได้ นะครับหน้าบ้านให้เขามาตักเอาไปทานกันนะครับถือว่าเราใครจะรวยจะจนใครจะมาตักก็ตักไป
จุดประสงค์ของโครงการนี้ก็คือยังไงฮะ
แบ่งสำหรับผู้ที่ เงินขาดมือนะฮะเงินขาดมือในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งใครที่เงินขาดมือก็มาตักเอาไปทานได้เราไม่ได้เรียกว่าโครงการที่ยากไร้นะฮะ ของโครงการของเราก็ทำเป็นโครงการยามยากนะฮะยามยากมันต่างกันตรงว่ายากไร้เพราะว่าเราไม่มีพูดตรงๆก็คือเราไม่มีปัญญาที่ไป ล้วงลูกโครงการคำว่ายากไร้เพราะว่า มันต้องใช้ทุนหนามาก
ครับ
นะฮะ
โครงการตรงนี้เป็น
ก็เลยอยากจะช่วยเหลือคนที่เขาอยู่ในภาวะที่ตัวเองเคยประสบมา
ครับวิธีก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับเขาแค่ตั้งใจขอเรียกว่าเป็นคนที่กำลังขัดสนในแต่ละช่วงเวลาที่มีปัญหาโควิด
ค่ะ
-19 แบบนี้ครับ
ค่ะ
นะครับเอาข้าวสารเป็นข้าวหอมมะลิอย่างดีนะครับคุณผู้ชมมาใส่ถังแล้วก็ตั้งอยู่ที่หน้าร้านกาแฟของตัวเองแล้วก็ติดป้ายเอาไว้นะครับโครงการช่วยเหลือยามยากนะครับให้คนที่ผ่านไปผ่านมานะครับละแวกนั้นถ้าอยากจะมาตักข้าวสารก็ตักไปได้เลยครับ กิจกรรมนี้นะครับเป็นของนายสมเกียรติทวีงามอายุ 50 ปีครับอยู่ที่บ้านโดนโอกตำบลนาบัวอำเภอเมืองสุรินทร์นะครับพี่ก็เป็นเจ้าของร้านกาแฟด้วยนะครับแล้วก็ตอนนี้วางเอาไว้ที่บริเวณข้างทางถนนสายสุรินทร์ปราสาทกิโลเมตรที่
ค่ะ
17 นะครับทำแบบนี้มา 6 ปีแล้วด้วยกันแล้วก็ตั้งใจว่าจะทำต่อไปเรื่อยๆด้วยครับ
ค่ะพี่สมเกียรติบอกว่าแรงบันดาลใจที่ทำให้เกิดกิจกรรมนี้ขึ้นมานะคะก็บอกว่าตอนที่ตัวเองไปทำงานอยู่ต่างจังหวัดนะคะหรือในพื้นที่ที่ตัวเองไม่ได้มีญาติพี่น้องอาศัยอยู่บางช่วงบางเวลาเนี่ยที่มันขาดเงินน่ะแม้แต่เงินที่จะไปซื้อข้าวกินก็ยังไม่มีนะคะพอตัวเองประกอบอาชีพมีงานการมีเงินเหลือเพื่อที่จะไปซื้อข้าวมาแบ่งปันก็อยากจะชดเชยหรือว่าช่วยคนอื่นได้โดยเฉพาะในช่วงโควิด
ครับ
-19 แบบนี้นะคะเชื่อว่าหลายคนเนี่ยมีโอกาสที่จะเงินขาดมือหมุนเงินไม่ทันนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครก็ได้นะคะที่อาจจะหมุนเงินไม่ทันสามารถที่จะไปตักข้าวสารอยู่ที่หน้าบ้านของตัวพี่สมเกียรติไปบริโภคไปกินได้เลยไม่ว่าจะเป็นคนมีงานหรือแม้ข้าราชการถ้าหากว่าบางช่วงเวลาขัดสนจริงๆตักไปได้เลยไม่ว่ากันค่ะ
ครับ ครับผม
แบ่งสำหรับผู้ที่ เงินขาดมือนะฮะเงินขาดมือในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งใครที่เงินขาดมือก็มาตักเอาไปทานได้เราไม่ได้เรียกว่าโครงการที่ยากไร้นะฮะ ของโครงการของเราก็ทำเป็นโครงการยามยากนะฮะยามยากมันต่างกันตรงว่ายากไร้เพราะว่าเราไม่มี พูดตรงๆก็คือเราไม่มีปัญญาที่ไป ล้วงลูกโครงการคำว่ายากไร้เพราะว่า มันต้องใช้ทุนหนามาก
ครับ
นะฮะ ในตรงนี้
อย่างหนึ่งนะครับข้าวหอมมะลิสุรินทร์นะครับที่ชาวบ้านเขาปลูกกันละแวกนั้นนะครับตัวของพี่เขาเองก็ช่วยขายด้วยครับชาวบ้านที่อยากจะฝากขายก็เอามาเขาจะถ่ายรูปลงเพจเขาให้แล้วก็ช่วยประชาสัมพันธ์ขายกันไปอีกทางหนึ่งนะครับก็ช่วยทั้งสองทางเท่าที่ตัวเองช่วยได้นี่เป็นตัวอย่างการทำความดีที่คุณผู้ชมไม่ต้องไปใช้ทุนอะไรมากมายถนัดแบบไหนสะดวกแบบไหนนะครับก็ทำแบบนั้นได้เลย
ค่ะ คือถ้าจะรอโอกาสนั้นรอโอกาสนี้ถ้าไม่มีโอกาสก็ไม่ได้ทำไม่ได้ช่วยเหลือไม่ได้แบ่งปันคนอื่นสักทีหนึ่งนะคะสะดวกตอนไหนก็สามารถทำได้ตอนนั้นเห็นรูปแบบของการตักข้าวสารไปตั้งอยู่หน้าบ้านนะคะนึกถึงในสมัยก่อนนะคะชาวบ้านก็จะนำเอาตุ่มน้ำมาตั้งอยู่หน้าบ้านด้วยให้คนเดินทางผ่านไปผ่านมานะคะเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยการขายน้ำเนี่ยไม่ได้แบบแพร่หลายเหมือนอย่างปัจจุบันนะคะการหาน้ำดื่มเป็นเรื่องใหญ่นะคะก็นำมาให้ได้ชม
ครับ อ่าใช่ครับ